การกล่าวรายงานของรองผู้การนะครับท่านที่โพเดียมนะครับท่านผู้บังคับการก็จะแถลงข่าว
ป้องกันหรือการทำให้การแข่งขันรถในทางลดน้อยลง และมีผลระดมการกวาดล้างในวัน นี้ที่มาแถลงข่าวซึ่งได้มีการ ดำเนินการมา3 วันแล้ว กับผม
ปราบปราม ตามนโยบายของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งข้อง ทาง ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับจึงจะได้มีการระดมกวาดล้างความผิดเกี่ยวกับการแข่งขันรถในทางนะครับและความผิดที่ต่อเนื่องนะครับคำสั่งให้มีการระดมกวาดล้างโดยให้ทุกสถานี ในพื้นที่รับผิดชอบนะครับมีการระดมกวาดล้างตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นมาถึงวันที่ 7 นะครับ และมีผลการปฏิบัตินะครับที่เป็นรูปธรรมซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งมีผลการปฏิบัติดังนี้ครับ ประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ปทุมธานีรับทราบนะครับ และทั่วไปนะครับเพื่อ เป็นการป้องปรามนะครับ แล้วก็เป็นการ ป้องปรามผู้ที่วัยรุ่นที่จะมาทำกระทำผิดในลักษณะ แข่งขันรถในทางสาธารณะเนี่ย ได้ยับยั้งไว้นะครับเพื่อประโยชน์แก่ สังคมโดยรวมต่อไปครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่และสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ถอดหมดนะครับกระจกก็ไม่มีนะครับไม่มีทุกอย่างนะครับเนี่ยครับก็ตรวจยึด ให้เอาเอกสารมา ชี้แจงแล้วก็เราก็ตรวจสอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนท่ออะไรให้ถูกต้องก่อนจะติดมาแล้วก็ เป็นเด็กก็เรียกผู้ปกครองมานะครับทำทันบนไว้นะครับผู้ปกครองก็อาจจะโดนโทษด้วยถ้ายังปล่อยปละละเลยบุตรหลานนะครับ
อันนี้ก็ตรวจยึดได้จากร้านที่รับดัดแปลงให้กับกลุ่มวัยรุ่นครับ ก็ บางส่วนก็จับได้จาก ถนนโลคอลรถนะครับที่วัยรุ่นนะครับ ครับผม
อันนี้ของสภ.ธัญบุรีครับ
เป็นรถที่ตรวจยึดได้ครับ เป็นรถที่ตรวจยึดได้จากการที่สายตรวจเราออกวอสีพื้นที่ป้องกันรถแข่งนะครับในทางนะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับแล้วก็
ขอเชิญท่านผู้ที่นำรถมานะครับ เรียนเชิญเลยนะครับท่านผู้บังคับการจะลงมาแล้วนะครับ
ท่อเสียเสียงดังแล้วก็คือพวกนี้ดัดแปลง ไม่จากไม่ได้มาตรฐานตามเขาเรียกอะไรมคของกระทรวงอุตสาหกรรม เอามาดัดแปลงแล้วทำให้เกิดเสียงดังแล้วก็ไปแต่งแล้วก็แข่งกัน เอาไปทำลายนะครับเพื่อไม่ให้ไปใส่ เดี๋ยวคงจะดังมากอยู่แล้วกันนะ ในส่วนของเยาวชนนะครับโดยเฉพาะที่อายุยังไม่ครบนะครับจะไม่ ถึง18ทีเนี้ยผู้ปกครองเนี่ยก็อาจจะมีความผิดด้วยในเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวทางทุกสถานีเนี่ยก็จะไป ประชาสัมพันธ์ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเยาวชน ว่าอย่าให้เอารถให้เด็กปล่อยรถออกมาในยามค่ำคืนซึ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็เราจะดำเนินการต่อครับซึ่งจริงๆเด็กเยาวชนเราก็พยายามจะแก้ไขมันจะมากกว่า ครับ ส่วนใหญ่ ในพื้นที่ปทุมธานีเรามันก็จะเป็น กลุ่มวัยรุ่นทั่วๆไปนะครับอยู่ชานเมือง พื้นที่ชานเมืองก็จะอย่างนี้ครับมีหมู่บ้านจัดสรรมี อะไรจำนวนมากมีชุมชนค่อนข้างเยอะครับ